วันเสาร์ทำงานใส่เสื้อธรรมดาได้ไม่ต้องใส่เสื้อยูนิฟอร์มของบริษัทหลังจากที่กิ่งกดชงกาแฟจากเครื่องชงอัตโนมัติไว้ปล่อยให้เครื่องชงชงกาแฟของเขาไปส่วนกิ่งก็จะลากสายยางออกมารดน้ำต้นไม้หน้าบ้านแบบนี้แดดตอน7
ช่วงเช้า ก็
โมงครึ่งแบบนี้คือจ้าแสงแซบแสบตามากแดดแบบนี้เริ่มบ่งบอกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอีกประมาณ 3 อาทิตย์ก็จะเข้าสู่ช่วง
หนาว
audit ใหญ่ประจำปี สายการทำงานระบบเอกสารมาตรฐาน
อี
ISO เป็นช่วงที่การทำงานปวดหัวและยุ่งเหยิงมากเพลียสมองเพลียร่างแต่ก็วางไม่ได้เหนื่อยจากงานประจำมากๆแต่ก็วางงานเสริมไม่ได้เหมือนกันระหว่างที่เคลียร์กิจกรรมตัวเองช่วงเช้ากิ่งก็จะถ่ายคลิปแบบนี้ไปด้วยก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบ
โอ มาก ไอ อืม ด้วย
real time เท่าที่ควรก็ถ่ายเก็บไว้ก่อนค่ะเผื่อจะได้ลงทีหลังรดผักตรงหน้าบ้านเสร็จกิ่งก็จะเข้ามารดต่อมุมด้านในที่กิ่งปลูกในพื้นที่จำกัดตรงนี้ก็จะเน้นผักที่กินบ่อยก็ผักที่อินฟินอยากจะปลูกเช้านี้เคลียร์ตัวเองเสร็จเร็วและก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ก็จะมาจัดโต๊ะจัดเซตเพื่อถ่ายรีวิวถ่ายวิดีโอไว้อีกสักถ่ายคลิปตุนไว้สัก2-3คลิปเพื่อไว้ลงจะได้ไม่รู้สึกว่ากดดันตัวเองมากเกินไปกิ่งก็จะพยายาม
อืม หลัง ไอ ไป เช้า โอ นิด ไอ
balance และจัดสรรเวลาให้มันสามารถไปควบคู่กันได้ไม่ว่าจะทั้งงานประจำและงานเสริมรีวิวนายหน้าเพราะในทุกๆทางก็ยังมีโอกาสให้เราหยิบคว้าได้เสมออยากเตรียมตัวเองให้พร้อมเมื่อมีโอกาสเข้ามาเราจะได้คว้าได้เป็นคนแรก
ไอ อา แค่